เพื่อนๆ ขนมหมดแล้วอะ อยากกินอะไรไหม เดี๋ยวเราไปซื้อให้
ออย มีใบขับขี่แล้วเหรอ
ฉันคือความเสี่ยง ฉันชอบอยู่ใกล้คนประมาท เสร็จแน่ๆ
ออย หนูจะไปไหนน่ะ เราไม่มีใบขับขี่ จะขี่มอเตอร์ไซค์ได้ยังไง มา เดี๋ยวน้าพาไป ปลอดภัยไว้ก่อน
จะปลอดภัยได้ยังไง หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่
เขาลืมหมวกกันน็อกหรือเปล่า
น้าออน ออย หมวกกันน็อก
ไปแค่นี้ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง เฮ้ย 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 น่ากลัวจัง ป้องกันไว้ดีกว่า อ้าว เกือบลืมเลย ขอบคุณมากเลยหนู ออยใส่ซะเลยเพื่อความปลอดภัย
ผมคือความปลอดภัย หากคุณมีสติไม่ประมาท ผมจะอยู่ข้างคุณเสมอ
แบบนี้คิดว่าจะรอดเหรอ
อ้าว ออย ใส่แบบนี้ไม่ถูกนะลูก ใส่ที่ถูกต้องหนูต้องรัดคางแบบนี้ด้วย
ยังไม่ได้
โอเค แบบนี้แหละถึงจะถูก พร้อมไหม อ่ะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลย
ขอบคุณที่ไม่ประมาท ผมจะอยู่ข้างพวกคุณตลอดการเดินทาง เดินทางปลอดภัยนะครับ
รู้ไหมว่าปีพุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนสูงถึง 14,170 คน และบาดเจ็บอีก 855,032 คน
จริงสิ เราก็เคยอ่านเจอว่า ผู้ประสบภัยจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์มีสูงถึง 91.16% เลยนะ
โห แปลว่าจักรยานยนต์เนี่ยเกิดอุบัติเหตุเยอะมากๆ ดีแล้วที่น้าออนกับออยตัดสินใจสวมหมวกกันน็อก
เมื่อพวกคุณไม่ประมาท ก็จะถึงที่หมายอย่างปลอดภัย เพราะมีผมอยู่ข้างๆ พวกคุณตลอดการเดินทางยังไงล่ะครับ
ทุกการขับขี่ของคุณ ไม่ใช่แค่คุณที่กำลังเดินทาง แต่มีหัวใจของคนที่รักคุณ เดินทางไปพร้อมกับคุณเสมอ มีสติ ไม่ประมาท และสวมหมวกกันน็อกทุกครั้ง เพื่อรอยยิ้มแห่งความสุขของคุณและคนที่คุณรัก
ขับขี่ปลอดภัย ใส่ใจสวมหมวกกันน็อกให้ถูกวิธีนะครับ